สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Dead Man's Shoes โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันสี่ นะครับ ผมขอออกตัวไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ หนังเรื่องนี้ผมไม่สามารถหาดูซับไทยหรือพากย์ไทยได้เลยนะ ถ้าแปลออกมาแล้วงงหรือผิดพลาดยังไง ตัวผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ แต่ผมรับรองได้เลยว่าผมทำเต็มที่แล้วนะ ยังไงถ้าดูแล้วงงจุดไหนบ้างก็อย่าเพิ่งด่ากันนะครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอยก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเริ่มมาที่วิดีโอของเด็กสองคน ซึ่งพวกเขานอนอยู่ด้วยกันพร้อมกับคุณแม่ ในวิดีโอแสดงการเจริญเติบโตของพวกเขา ริชาร์ด อดีตนาวิกโยธินกองทัพอเมริกา และแอนโทนีน้องชายของเขาก็ได้เดินกลับมายังบ้านเกิด ทั้งสองเดินทางด้วยเท้าลัดเลาะมาตามป่าและทุ่งหญ้า จนกระทั่งพวกเขามาถึงบ้านหลังเก่าหลังหนึ่ง ซึ่งมันอยู่ในฟาร์มและห่างออกไปจากเมือง ในเช้าวันต่อมา ริชาร์ดก็ตื่นขึ้นมาเจอแอนโทนีที่จุดไฟอยู่ เขาจึงบอกว่าจะไปหาอาหารเช้า จากนั้นทั้งสองก็เข้าไปในเมือง ริชาร์ดก็แวะที่บ้านหลังเก่าของเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นบ้านร้าง เขานึกถึงอดีตของเพื่อนบ้านที่มักจะเรียกน้องชายของเขา หลังจากนั้นทั้งสองก็ไปที่ร้านอาหารในเมือง ในตอนนั้นเองแก๊งค้ายาก็เข้ามาในร้าน แอนโทนีก็บอกว่าเขานี่แหละเฮอร์บี้ หนึ่งในแก๊งอันธพาลส่งของในเมือง ริชาร์ดเห็นก็มองเขาไม่ละสายตา เขาจำได้ว่าเฮอร์บี้คือหนึ่งในคนที่เคยทำร้ายน้องชายของเขา หลังจากส่งของเสร็จ เฮอร์บี้ก็หันกลับมา เขาเห็นว่าริชาร์ดจ้องอยู่ เขาจึงถามริชาร์ดว่ามองอะไร ริชาร์ดก็ไม่หลบตาและตอบว่ามองเองนั่นแหละ เฮอร์บี้ก็เห็นความกล้าของริชาร์ด เขาจึงไม่อยากมีเรื่องและเดินออกไปจากร้าน หลังจากนั้นเฮอร์บี้ก็มาที่ safe house ของพวกเขา เขาก็เอาเงินที่ส่งของมาให้หัวหน้าแก๊ง โซนี่ กิฟซี่ และบิ๊ก เพื่อนร่วมแก๊งที่เหลือก็ตั้งวงเล่นไพ่กันอยู่ กิฟซี่ก็ส่งเครื่องดื่มให้นะครับ ในขณะที่โซนี่นับเงิน พอนับเสร็จเขาก็ส่งของชิ้นใหม่ให้กับเฮอร์บี้ หลังจากคุยกันเล็กน้อย เฮอร์บี้ก็ออกมาจาก safe house เขาก็เจอกับริชาร์ดที่ดักรออยู่ด้านล่าง ริชาร์ดก็เข้ามาขอโทษเขาและบอกว่า ตอนที่อยู่ในร้านอาหารตอนนั้นก็หัวเสียไปหน่อย จากนั้นเขาก็ถามเฮอร์บี้ว่าชื่ออะไร เฮอร์บี้ก็บอกชื่อของเขา ริชาร์ดก็ยื่นมือให้เขานะครับ และปล่อยเขาเดินจากไป ในขณะเดียวกัน โซและทับก็นั่งคุยกันอยู่ เฮอร์บี้ก็มากดกริ่งหน้าบ้าน ทับก็รับโทรศัพท์นะครับ เฮอร์บี้ก็พูดรหัสที่พวกเขารู้กัน จากนั้นเขาก็ได้เข้ามาในบ้าน เฮอร์บี้ก็ได้หยิบของชิ้นใหม่ที่ได้จากโซนี่ออกมา เขาก็ชวนทั้งสองมาทดลองด้วยกัน แต่ทับก็บอกว่าเดี๋ยวโซนี่ก็จับได้หรอก เฮอร์บี้จึงเล่าเรื่องที่เขาเจอริชาร์ดที่ร้านอาหารให้ฟัง เขารู้สึกว่าริชาร์ดพูดจาโผงผางแล้วดูไม่ค่อยกลัวใคร แต่พอเขาไปพบโซนี่และออกมาด้านนอกริชาร์ดกลับมาดักรอขอโทษเขาซะอย่างนั้นซึ่งเฮอร์บี้รู้สึกว่ามันแปลกโซและทับก็คิดว่ามันเป็นเรื่องตลกแต่เฮอร์บี้ก็บอกว่าเขากลับคิดได้สองอย่างริชาร์ดอาจเป็นคนต่างถิ่นหรือไม่ก็เป็นพี่ชายของแอนโทนีทั้งสองที่ได้ฟังก็ถึงกับนิ่งไปเฮอร์บี้ก็ยืนยันว่าริชาร์ดน่าจะเป็นพี่ชายของแอนโทนีแน่ๆตัดภาพมาในอดีตแอนโทนีในวัยหนุ่มกำลังมาที่งานเลี้ยงสังสรรค์เขาก็เหมือนจะใช้ชีวิตแบบเด็กวัยรุ่นทั่วไปเนื่องจากในตอนนั้นริชาร์ดไปกองทัพนะครับแอนโทนีก็มักจะมารวมตัวกับแก๊งของเขาซึ่งในตอนนั้นทั้งสามคนก็ได้หัดให้แอนโทนีทำสิ่งที่มันไม่ดีในขณะที่ทุกคนกำลังสนุกกับแอนโทนีโซนี่ก็จ้องเขาไม่ละสายตาทางด้านริชาร์ดและแอนโทนีก็กลับมาที่พักแอนโทนีบอกว่าวันนี้ริชาร์ดดูแปลกๆแต่ริชาร์ดก็ทักทรงผมของแอนโทนีเขาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นแอนโทนีบอกว่าเขาตัดมันจากนั้นริชาร์ดก็บอกว่าเขาจะเข้าเมืองเพื่อทำธุระแอนโทนีก็บอกเขาไม่อยากไปแต่ริชาร์ดก็บอกว่าเขาจะไปแค่คนเดียวซึ่งทางด้านของเฮอร์บี้และพรรคพวกพวกเขาก็กำลังปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานต่างคนก็ต่างเมาเละเทะเลยนะครับหลังจากที่ได้ลองของใหม่แล้วทับก็ถามโซว่ารู้สึกยังไงบ้างพวกเขาต่างสนุกกับมันอย่างสุดขีดเฮอร์บี้ก็ขอตัวออกไปด้านนอกสักพักเขาลงมาที่ด้านล่างของตึกแต่เขาก็เห็นชายคนหนึ่งสวมหน้ากากอยู่ที่หลังประตูเฮอร์บี้ก็ตกใจมากนะครับที่เห็นแบบนั้นเขาก็เลือกที่จะวิ่งกลับขึ้นไปด้านบนซึ่งโซและทับเองก็กำลังสนุกได้ที่หลังจากเฮอร์บี้วิ่งขึ้นมาเขาก็บอกทั้งสองคนว่าด้านล่างมีชายตัวใหญ่ดักรออยู่ซึ่งตอนนี้ทั้งสามก็ยังเมาฤทธิ์ของเล่นใหม่อยู่เฮอร์บี้ก็เห็นภาพหลอนมากขึ้นทั้งสองก็วิ่งลงไปดูนะครับแต่เมื่อพวกเขาออกมาก็กลับไม่พบใครแต่เฮอร์บี้เองก็พูดอย่างเสียสติว่าเขาเจอมันจริงๆเมื่อพวกเขากลับขึ้นไปบนห้องอีกครั้งมันก็มีข้อความเขียนบนผนังว่าหายใจช้าๆเมื่อพวกเขาเห็นดังนั้นก็ต่างตกใจโซลทับก็โดดไปดูที่หน้าต่างแต่พวกเขาก็ไม่พบใครเฮอร์บี้ก็มองไปรอบๆจากนั้นพวกเขาก็เริ่มสติแตกและถกเถียงกันในขณะเดียวกันกิฟซี่และบิ๊กก็กำลังกลับมาที่บ้านริชาร์ดก็สวมหน้ากากดำน้ำและมองมาที่พวกเขาหลังจากที่ทั้งสองหลับไปริชาร์ดก็แอบเข้ามาในบ้านจากนั้นเขาก็เอาค้อนพร้อมกับขวดสเปรย์ขึ้นมาในเช้าวันต่อมาเฮอร์บี้โซและทับก็มาที่บ้านของโซนี่พวกเขามาเพื่อจะบอกเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแต่พวกเขาก็เถียงกันว่าจะบอกโซนี่ยังไงเนื่องจากของเล่นใหม่ที่โซนี่ให้มามันหายไปและดูเหมือนว่าโซนี่จะไม่ชอบให้ใครมาหาในตอนเช้าแต่ถึงอย่างนั้นทั้งสามก็ต้องจำใจเคาะประตูนะครับซึ่งโซนี่ก็ออกมาอย่างอารมณ์เสียหน้าตาของเขาก็ถูกแต่งเป็นตัวตลกทั้งสามก็ถามเขาว่าโอเคไหมโซนี่ก็บอกไม่เป็นไรก่อนจะให้ทุกคนเข้ามาในบ้านทางด้านริชาร์ดเองก็กำลังอบรมน้องชายของตัวเองเขาบอกว่าเพื่อนของนายเอาของให้เด็กวัยรุ่นก็เพื่อควบคุมพวกเขาเท่านั้นจากนั้นเขาก็เทยาผสมลงในถุงก่อนจะบอกว่าเขาจะส่งพวกนั้นไปอวกาศตัดภาพกลับมาที่บ้านของโซนี่ในระหว่างที่เขาไปล้างหน้าทั้งสามก็รอเขาออกมาด้านนอกโซและทับก็พูดถึงเรื่องโซนี่ที่แต่งหน้าเป็นตัวตลกและเมื่อเขาออกมาทั้งสามก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งโซนี่บอกว่ามีคนเข้าไปที่ safe house แล้วเอาของไปซึ่งโซนี่ก็ถามว่าพวกเขาได้ไปยุ่งกับของไหมโซและทับก็บอกว่าไม่ได้แตะมันแต่เฮอร์บี้ก็บอกว่าพวกเขาแตะและพวกเขาก็เห็นช้างขนาดใหญ่ซึ่งมันน่าจะเป็นภาพหลอนที่เห็นนะครับโซนี่เองที่ได้ฟังก็หัวเราะเขาจึงลากเฮอร์บี้ไปคุยส่วนตัวเฮอร์บี้จึงเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวานให้โซนี่ฟังตั้งแต่เรื่องที่เขาเจอริชาร์ดด้านล่างจนกระทั่งเขาพบชายสวมหน้ากากเมื่อคืนแต่โซนี่ก็ไม่ได้สนใจเขาสนใจแค่ว่าของเขาหายไปได้ยังไงเฮอร์บี้จึงบอกว่าริชาร์ดพี่ชายของแอนโทนีเอาไป หลังจากที่โซนี่ได้ฟังเขาก็นึกถึงเรื่องในอดีต เป็นเรื่องในงานปาร์ตี้ตอนนั้น ในระหว่างที่ทุกคนกำลังสนุกกับแอนโทนีเขาก็ลากตัวแอนโทนีออกมา โซนี่เป็นคนข่มเหงและข่มขู่แอนโทนีและเขาก็บอกว่าเหตุผลที่ริชาร์ดหนีไปกองทัพ มันก็เป็นเพราะว่าเขามีน้องชายไม่เต็มบาทจากแอนโทนี แอนโทนีที่ได้ฟังก็เสียใจอย่างมากนะครับ และเขาก็บอกว่าเขามีกฎอย่างหนึ่งที่แอนโทนีต้องทำตาม และเขาก็ต้องการให้แอนโทนีเล่นเกมเกมหนึ่ง โดยเขาจะให้แอนโทนีตอบว่าจะเล่นไหม แต่แอนโทนีก็ตอบว่าเล่นเป็นคนโง่ของโซนี่นะเหรอ โซนี่เลยต่อยเขาลงไปกองกับพื้นพร้อมกับสาดน้ำใส่ ทางด้านริชาร์ดเองก็กำลังพยายามซ่อมรถของเขา แต่ดูเหมือนมันจะไม่ได้ผล เนื่องจากรถมันเก่าและจอดนานเกินไป เขาจึงล้มเลิกมันแล้วเดินกลับเข้าไปในกระท่อม ริชาร์ดได้หยิบขวานอันหนึ่งขึ้นมา ต่อมาโซนี่ก็ได้ออกมาถามโซและทับอีกครั้งว่าเห็นริชาร์ดไหม แต่พวกเขาก็บอกว่าไม่เห็น มีเพียงเฮอร์บี้เท่านั้นที่เห็น แต่เขาก็ไม่รู้ว่าริชาร์ดเข้ามาที่ safe house ของพวกเขาได้ยังไง ทับจึงบอกว่าริชาร์ดมันเป็นคนเก่งและน่ากลัว ในตอนนั้นเองกิฟซี่และบิ๊กก็เข้ามาในบ้าน กิฟซี่ก็โชว์ให้เห็นสีผมใหม่นะครับที่ถูกย้อม เขาก็ถามทั้งสามคนว่าเป็นคนทำใช่ไหม แถมเสื้อของบิ๊กก็ถูกพ่นสเปรย์ โซนก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะ จนพวกเขาก็เกือบต่อยกันเอง แต่โซนี่ก็ห้ามเอาไว้ จากนั้นโซนี่ก็บอกให้เฮอร์บี้เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น เฮอร์บี้บอกว่าริชาร์ดพี่ชายของแอนโทนีกลับมาแล้ว แถมเขายังบอกว่าริชาร์ดเป็นหน่วยคอมมานโดเก่า ริชาร์ดเข้ามาที่ safe house ของพวกเขาเมื่อคืน โซนี่จะถามว่าแล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ว่าก็คือพิตตี้ พิตตี้เป็นหนึ่งในหญิงสาวที่อยู่ในปาร์ตี้ตอนนั้น และโซนี่ก็บังคับให้เธอไปนอนกับแอนโทนี แม้ว่าเธอจะปฏิเสธในตอนแรก แต่โซนี่ก็บังคับและข่มขู่ให้เธอทำ จากนั้นพวกเขาก็ไปที่บ้านของพิตตี้ พิตตี้มีลูกสาวคนหนึ่ง บิ๊กก็ล็อกตัวเธอไว้ด้านนอก ซึ่งในวันปาร์ตี้ตอนนั้น โซนี่ก็ได้สั่งให้พิตตี้ไปมีสัมพันธ์กับแอนโทนี พวกโซนี่ก็เข้าไปเป็นกองเชียร์ในห้องด้วย ซึ่งโซนี่ก็ข่มขู่เธอด้วยวิธีสารพัด ตัดภาพมาในอดีต หลังจากที่แอนโทนีมีสัมพันธ์กับพิตตี้เสร็จ พวกนั้นก็เฉลิมฉลองให้กับเขา ทั้งหมดก็กล่าวชมแอนโทนีเหมือนสิ่งที่เขาเพิ่งทำเป็นสิ่งที่ดี แอนโทนีผู้ใสซื่อก็เชื่อพวกนั้น หลังจากที่พวกของโซนี่ออกมาจากบ้านของพิตตี้ ระหว่างที่ขับรถพวกเขาก็เห็นริชาร์ดและแอนโทนีอยู่ข้างทาง โซนี่ก็สั่งให้จอดรถนะครับ ริชาร์ดก็บอกให้แอนโทนีหลบไปก่อน จากนั้นโซนี่ก็ลงมาจากรถเพื่อทักทายริชาร์ด เขายื่นมือให้แต่ริชาร์ดกลับไม่แตะมัน โซนี่ก็พูดว่าริชาร์ดกำลังทำเรื่องไร้สาระอยู่ และเขาก็ถามว่าริชาร์ดมาทำอะไรที่นี่ ริชาร์ดบอกว่าเขากลับมาเยี่ยมบ้าน โซนี่ถามว่าสเปรย์ที่พ่นเป็นฝีมือของเขาใช่ไหม ริชาร์ดก็ไม่ตอบตรงๆ ซึ่งโซนี่ก็ถามว่าเขาพักที่ไหน ริชาร์ดบอกว่าอยู่ที่บ้านพักที่ฟาร์ม แม้โซนี่จะพยายามข่มขู่เขา แต่ดูเหมือนว่าริชาร์ดจะไม่กลัวแม้แต่น้อย พวกที่เหลือบนรถก็มองและพูดคุยถึงทั้งคู่ ริชาร์ดจะพูดว่าหากเป็นเขาเขาจะขับรถหนีออกจากเมืองนี้ไปซะ เพราะริชาร์ดจะทำลายทุกอย่างที่โซนี่มี โซนี่ก็ถามว่าเขากำลังขู่อยู่หรอ ริชาร์ดก็บอกว่าไม่ได้ขู่ เขาไม่สามารถบรรยายได้ว่าเขาจะทำอะไรลงไปบ้าง โซนี่ที่ได้ยินแบบนั้นจึงขึ้นรถและขับออกไป หลังจากนั้นโซนี่ก็มารวมตัวเพื่อนๆเพื่อคุยเรื่องของริชาร์ด ทับถามว่าริชาร์ดถามถึงเขาไหม โซนี่บอกว่าแน่นอน โซนี่บอกว่าตอนนี้ริชาร์ดไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป จากนั้นโซนี่ก็พูดถึงมาร์คเพื่อนร่วมแก๊งอีกคนที่ตอนนี้มีครอบครัวอยู่อีกเมืองและเขาก็พูดว่าหากพวกเขาจะออกจากเมืองนี้ทั้งหมดต้องถูกตำรวจจัดการแน่เขาจึงคิดจะให้เงินเล็กน้อยกับริชาร์ดและลอบยิงเขาซะซึ่งเขาก็ต้องการที่จะขู่ริชาร์ดบ้างแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะหนักใจไม่น้อยโซก็ลุกไปจากโต๊ะเพื่อไปสูบบุหรี่กิฟซี่เองก็ขอไปเข้าห้องน้ำทุกคนต่างคิดไม่ตกกับปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้เฮอร์บี้ก็ลุกขึ้นไปชั้นบนเช่นกันในขณะที่คนอื่นกำลังเล่นไพ่กันอยู่เฮอร์บี้ก็ร้องออกมาและเรียกให้ทุกคนขึ้นมาดูและสิ่งที่พวกเขาเจอก็คือร่างของกิฟซี่ที่เต็มไปด้วยกองเลือดที่ผนังก็เขียนว่านี่คือคนแรกโซนี่ก็ร้องมาด้วยความเสียใจนะครับที่เสียเพื่อนร่วมแก๊งไปจากนั้นพวกเขาก็ขับรถมาที่ฟาร์มของริชาร์ดซึ่งมันอยู่ห่างจากตัวเมืองพอสมควรเมื่อมาถึงทับก็จอดห่างจากบ้านพักพวกเขาเฝ้าดูสถานการณ์อยู่พักหนึ่งจากนั้นโซนี่ก็เอาเงินให้บิ๊กก่อนที่บิ๊กจะเดินตรงไปที่บ้านโซนี่เองก็กำลังหยิบปืนเตรียมพร้อมบิ๊กเดินไปที่บ้านพักและหันกลับมามองเป็นระยะเขาเดินอย่างกล้าๆกลัวๆโซนี่ก็ส่งสัญญาณให้บิ๊กแต่ไม่ทันที่เขาจะได้ทำอะไรริชาร์ดก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับขวานในมือบิ๊กบอกกับริชาร์ดว่าพวกเราคุยกันได้นะซึ่งบิ๊กเองก็บอกว่าเขามีเงินมาให้ในขณะที่โซนี่กำลังเล็งปืนไปที่ริชาร์ดเขาก็ผลักบิ๊กออกไปซึ่งโซนี่ก็เหนี่ยวไกพอดีโชคร้ายนะครับที่กระสุนมันโดนร่างของบิ๊กจนล้มลงพวกเขาที่เหลือในรถก็ร้องมาด้วยความตกใจริชาร์ดก็หยิบขวานขึ้นในขณะเดียวกันทับก็พยายามจะสตาร์ทรถขับหนีแต่รถเจ้ากรรมมันก็ดันสตาร์ทไม่ติดในจังหวะสุดท้ายพวกเขาก็สามารถสตาร์ทรถติดและขับออกไปได้ริชาร์ดก็ได้แต่มองไปที่ศพของบิ๊กซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นฝีมือของเขาเลยแม้แต่น้อยทางด้านโซนี่และพรรคพวกหลังจากออกจากบ้านของริชาร์ดมาได้พวกเขาก็ต่างเสียใจกับการจากไปของบิ๊กทั้งหมดก็นึกย้อนถึงเวลาที่เคยมีร่วมกันซึ่งในตอนนั้นเองทัพก็ดูเหมือนจะคุมสติไม่ได้เขาก็พลาดเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นแถมยังบอกว่าของที่หายไปเนี่ยมันเป็นแค่กับดักและถ้าพวกเรากลับเข้าไปในเมืองริชาร์ดอาจจะไปรอฆ่าพวกเราอยู่แล้วก็ได้โซจึงถามว่าเราจะหนีไปไหนทัพก็โวยวายแล้วบอกว่าไม่รู้และเขาก็โทษว่าโซนี่เป็นคนยิงบิ๊กแต่โซนี่ก็บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุทัพเองก็ยังโทษว่าเป็นความผิดของโซนี่และเขาก็ต้องการจะหนีไปจากเมืองนี้เขาพยายามเกลี้ยกล่อมเพื่อนๆที่เหลือแต่พวกนั้นก็กลับนิ่งเฉยทัพก็โวยวายและบอกว่าเขาจะต้องตายเหมือนพวกนั้นจากนั้นเขาก็ขับรถหนีไปทางด้านริชาร์ดก็นั่งคุยกับแอนโทนีซึ่งมันเป็นเรื่องตอนที่ริชาร์ดไปที่โรงเรียนริชาร์ดบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ดีแอนโทนีก็บอกว่าริชาร์ดเป็นคนที่ยอดเยี่ยมพี่สามารถทำเงินได้เยอะริชาร์ดบอกว่าเขาทำเงินได้ประมาณสามร้อยปอนด์จากนั้นแอนโทนีก็ชวนริชาร์ดคุยเรื่องฟุตบอลซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาใช้ด้วยกันในอดีตภาพก็ตัดกลับมาที่โซนี่และคนที่เหลือหลังจากที่ทัพขับรถหนีไปแล้วพวกเขาก็เดินไปตามถนนเพื่อกลับเข้าไปในเมืองโซนี่บอกทุกคนว่าตอนนี้เราต้องสำรวจที่นี่ก่อนหลังจากนั้นก็หยิบอาวุธส่งให้ทุกคนทั้งหมดก็ค่อยๆเดินขึ้นไปที่ชั้นบนโซนี่ก็เดินนำหน้าและสำรวจไปรอบๆแต่ริชาร์ดเองก็ซ่อนตัวอยู่ในห้องครัวเงียบๆเขาหยิบถุงยาที่เตรียมเอาไว้ใส่ลงไปในกาน้ำแต่ขณะที่โซนี่และเพื่อนๆกำลังสำรวจชั้นบนหลังจากสำรวจหมดแล้วว่าไม่มีอะไรพวกเขาก็ลงมาในห้องครัวเฮอร์บี้ก็ชงกาแฟคนอื่นๆโซมันก็พูดเรื่องที่ทัพหนีไปนะครับเฮอร์บี้บอกว่าคนที่สองกำลังจะมาใช่ไหม จากนั้นโซก็บอกว่าเราควรทิ้งทับเอาไว้เราจะได้ไม่ต้องเดินไกลขนาดนี้หลังจากที่สามคนมานั่งที่โซฟาเพื่อปรับอารมณ์เฮอร์บี้ก็ยกแก้วกาแฟขึ้นดื่มโซนี่ก็ดื่มเหล้าส่วนโซเองก็นั่งบนโซฟาอย่างเหน็ดเหนื่อยพวกเขาอยู่ด้วยกันทุกที่ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนจากนั้นก็ช่วยกันทำความสะอาดห้องครัวทั้งสามคนรวมตัวกันอยู่ในห้องตลอดในขณะที่โซนี่ออกกำลังกายเขาก็รู้สึกเหนื่อยและให้เฮอร์บี้ช่วยยกน้ำหนักออกไปให้ซึ่งมันดูเหมือนว่าฤทธิ์ยาที่ริชาร์ดใส่ลงไปในหม้อเริ่มออกฤทธิ์พวกเขาก็เริ่มพล่ามไปทั่วในตอนนี้แต่ละคนก็เกิดภาพหลอนของตัวเองเฮอร์บี้เห็นภาพหลอนเป็นทับกำลังนั่งคุยและหัวเราะอยู่กับเขาโซนี่ก็เห็นยายของเขาและเพื่อนๆในวัยเด็กและภาพในอดีตของแอนโทนีที่งานปาร์ตี้ในขณะเดียวกันริชาร์ดก็ยืนมองพวกเขาอยู่โซก็เห็นภาพหลอนริชาร์ดกลายเป็นพระเยซูและเขาก็จะเอื้อมมือไปจับแต่ริชาร์ดก็เบี่ยงตัวหลบจากนั้นเขาก็กระตุ้นให้ทุกคนทำเรื่องบ้าๆเหมือนกับที่พวกเขาเคยทำกับแอนโทนีทั้งสามคนก็ต่างไม่มีสติและเรี่ยวแรงต่างคนต่างตกอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองซึ่งโซนี่ก็พูดว่าทำอย่างนี้อย่าคิดว่าจะรอดไปได้แต่ริชาร์ดก็ลากตัวโซนี่ออกมาจากกลุ่มจากนั้นเขาก็สวมถุงพลาสติกใส่หัวโซนี่และเขาก็หยิบปืนขึ้นมาลั่นไกต่อมาเฮอร์บี้และโซก็ถูกปลุกขึ้นเฮอร์บี้ก็สะดุ้งตื่นนะครับแต่โซเองยังคงสลึมสลืออยู่ริชาร์ดก็บอกให้โซยืนขึ้นและเขาก็ถามว่ารู้ไหมว่าเขาจะทำอะไรโซก็ตอบว่าริชาร์ดกำลังจะจากไปแต่ริชาร์ดก็บอกว่าไม่แต่เขาแค่จะจบมันจากนั้นเขาก็บอกให้จ้องหน้าเขาริชาร์ดก็ถอยห่างออกไปก่อนจะซัดหมัดเขาที่หน้าจังๆโซมันก็ล้มลงกับพื้นนะครับและริชาร์ดก็ลากเขาขึ้นมาบนโซฟาจากนั้นริชาร์ดก็มาหาเฮอร์บี้เขาก็ลากกระเป๋าเดินทางออกมาจากห้องใต้บันไดริชาร์ดวางมันตรงหน้าของเฮอร์บี้และบอกให้เขาเปิดมันซะเฮอร์บี้ก็ถามว่ามันคืออะไรริชาร์ดบอกให้เขาเปิดเฮอร์บี้ก็จำใจต้องเอื้อมมือไปเปิดนะครับและสิ่งที่เขาเห็นในนั้นมันก็คือร่างของโซนี่ที่ถูกยัดเอาไว้เฮอร์บี้ที่เห็นก็ถึงกับร้องไห้ออกมาทันทีริชาร์ดถามว่ารู้ไหมว่าคนในกระเป๋าเป็นใครเฮอร์บี้ก็บอกว่าเขาไม่อยากเชื่อเลยและเขาก็พูดบางอย่างกับโซนี่เฮอร์บี้ร้องไห้และกล่าวขอโทษริชาร์ดก็บอกว่ามันยากนะที่เราเสียคนที่ใกล้ชิดไปเฮอร์บี้จึงถามว่าเขาต้องการอะไรริชาร์ดก็พูดแค่ว่าทับหนีไปใช่ไหมต่อมาริชาร์ดพูดว่ารู้ไหมว่าทำไมเฮอร์บี้ถึงยังมีชีวิตอยู่เฮอร์บี้ก็ส่ายหน้าริชาร์ดบอกว่าเพราะเฮอร์บี้เป็นคนดีเฮอร์บี้มันก็ยิ้มออกมาด้วยความโล่งใจนะครับริชาร์ดอยากทำข้อตกลงกับเขาซึ่งเฮอร์บี้ต้องบอกสิ่งที่ริชาร์ดอยากรู้และเขาจะยอมปล่อยเฮอร์บี้ไปริชาร์ดก็ถามเฮอร์บี้ว่ามาร์คอยู่ไหนซึ่งมาร์คเป็นอีกคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการทำร้ายแอนโทนีเฮอร์บี้ก็บอกว่าเขาไม่รู้แต่ริชาร์ดก็บอกว่าเขารู้ว่าเฮอร์บี้รู้มาร์คอยู่ที่ไหนกันแน่แต่เฮอร์บี้ก็ยืนยันนะครับว่าเขาไม่รู้ริชาร์ดบอกว่าเขากำลังโกหกเฮอร์บี้ก็บอกว่าไม่เขาไม่ได้โกหกถ้าหากเขารู้เขาก็ต้องบอกริชาร์ดไปแล้วซึ่งริชาร์ดก็บอกนะครับว่าเขารู้ว่าเฮอร์บี้พูดความจริงเฮอร์บี้ก็ถามริชาร์ดว่าจะปล่อยเขาไปใช่ไหมริชาร์ดก็บอกว่าเขาจะทำตามสัญญาไม่กลับคำแน่จากนั้นเขาก็จับมือเฮอร์บี้และดึงเข้ามากอดเฮอร์บี้ก็ยิ้มอย่างโล่งใจนะครับก่อนจะร้องไห้ออกมาในอ้อมกอดของริชาร์ดแต่ในระหว่างที่ริชาร์ดกอดเฮอร์บี้อยู่เขาก็ได้หยิบมีดสั้นขึ้นมาเฮอร์บี้ที่เห็นก็ถึงกับส่ายหน้าริชาร์ดถามเขาอีกครั้งว่าจะไม่พูดความจริงใช่ไหมเฮอร์บี้ก็ยังคงส่ายหน้านะครับริชาร์ดบอกว่าตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วและเขาก็บอกว่าช่างมันเถอะก่อนจะเข้าไปกอดเฮอร์บี้อีกครั้งเฮอร์บี้ก็ยังคงงงอยู่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นริชาร์ดก็กระซวกเฮอร์บี้เข้ากลางลำตัวเฮอร์บี้ก็ถึงกับแน่นิ่งไปหวันคามือจากนั้นริชาร์ดก็ทิ้งร่างไร้วิญญาณของเขาเอาไว้ สี่วันต่อมาริชาร์ดและแอนโทนีก็ออกเดินทางอีกครั้งเขาเดินลัดเลาะตามทุ่งหญ้าเข้าสู่ป่าใหญ่ก่อนที่จะไปโผล่ที่เมืองแห่งหนึ่งซึ่งเป็นเมืองที่มาร์คอาศัยอยู่กับครอบครัวของเขาในขณะที่ลูกชายของมาร์คออกไปเล่นหลังจากที่พวกเขากลับมาบ้านมาเรียผู้เป็นแม่ก็ถามว่าทำไมออกไปนานจังแต่เมื่อเธอเห็นว่าลูกชายสวมหน้ากากพร้อมกับมีดในมือเธอก็ถามว่าไปเอาของพวกนั้นมาจากไหนเด็กน้อยก็ตอบนะครับว่ามีทหารคนหนึ่งให้มาและทหารคนนั้นก็บอกว่าเขารู้จักพ่อด้วยมาเรียก็ตะโกนเรียกมาร์คให้ออกมาหาเธอซึ่งทางด้านของริชาร์ดเองเขาก็กำลังเดินผ่านสวนเข้ามาซุ่มที่บ้านของมาร์คในขณะที่มาร์คกำลังพาลูกชายขึ้นรถและขับไปนอกบ้านริชาร์ดก็มาหลบที่หลังต้นไม้เขารอให้รถขับออกไปก่อนจากนั้นเขาก็มาเคาะประตูบ้านมาเรียซึ่งนั่งอยู่ก็ออกมาเปิดประตูริชาร์ดบอกว่าเขามาพบมาร์คเธอก็บอกว่ามาร์คเพิ่งออกไปเมื่อกี้ริชาร์ดก็แสร้งทำเป็นเสียดายนะครับจากนั้นเขาก็บอกว่าเขาเป็นเพื่อนเก่าของมาร์คเมื่อหลายปีก่อนเธอก็ถามว่าใช่คนที่เด็กๆเจอก่อนหน้านี้ไหมริชาร์ดก็ตอบว่าใช่มาเรียจึงถามว่าลูกๆของเธอเป็นไงบ้างริชาร์ดก็ตอบว่าเด็กๆน่ารักมากเธอจึงบอกว่าเด็กๆกลับมาเล่าให้ฟังว่าพวกเขาได้หน้ากากกับมีดมาจากทหารคนหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้เธออารมณ์เสียนิดหน่อยริชาร์ดก็ถามว่าอย่างนั้นเหรอมาเรียก็ตอบว่าเขาเล็กน้อยนะครับแต่ริชาร์ดก็ชมเธอว่าเธอเป็นแม่ที่ดีซึ่งมาเรียก็ตอบว่าใช่ริชาร์ดเลยชมอีกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ดีซึ่งเธอก็ได้ถามชื่อริชาร์ดอีกครั้งนะครับเธอบอกว่าเผื่อมาร์คกลับมาจะได้บอกเขาถูกแต่ริชาร์ดก็บอกว่าเขาจะอยู่แถวนี้แหละในตอนที่ริชาร์ดกำลังจากไปเธอก็ถามเขาเขาเป็นพี่ชายของแอนโทนีใช่ไหมซึ่งมาเรียก็ดูไม่วางใจสักเท่าไหร่นะครับเธอก็นั่งรอจนกระทั่งมาร์คกลับมามาร์คเห็นว่ามาเรียนั่งรออยู่เขาก็ถึงกับประหลาดใจว่าทำไมเธอถึงนั่งอยู่ตรงนั้นเธอก็บอกว่าเธอรอมาร์คกลับมาและเธอก็บอกให้เด็กๆขึ้นห้องจากนั้นมาเรียก็บอกกับมาร์คว่าริชาร์ดมาที่นี่ซึ่งมาร์คก็ดูตกใจมากเธอบอกว่าเขาเข้ามาหลังจากที่มาร์คขับรถออกไปมาร์คถามว่าเขาได้เข้ามาในบ้านไหมมาเรียก็ตอบว่าไม่เธอบอกว่าริชาร์ดมีท่าทางแปลกนิดหน่อยมาร์คก็ถามว่าริชาร์ดพูดอะไรบ้างมาเรียก็บอกว่าเขาบอกแค่ว่าเขามาหามาร์คมาร์คจึงถามว่าเธอรู้จักริชาร์ดหรอซึ่งเธอก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าเธอไม่เคยเห็นเขามาก่อนมาเรียก็พูดต่อนะครับว่าริชาร์ดถามหามาร์คและเขาก็บอกว่าเขาเป็นพี่ชายของใครสักคนในกลุ่มเพื่อนของมาร์คเมื่อมาร์ครู้ว่าเขาเป็นพี่ชายของแอนโทนีมาเรียก็ถามเลยนะครับว่าแอนโทนีคือใครหลังจากที่มาร์คได้รู้เรื่องแบบนั้นเขาก็นั่งลงพร้อมกับทำสีหน้าตกใจมาร์คพูดว่าแอนโทนีเป็นเด็กที่ใสซื่อถึงแม้จะอายุเท่ากันแต่แอนโทนีเด็กกว่าพวกเขาในตอนที่ริชาร์ดไปเข้ากองทัพแอนโทนีมาคลุกคลีกับกลุ่มของมาร์คในตอนนั้นพวกเขาก็สนุกกับแอนโทนีแต่โซนี่ไม่คิดแบบนั้นพวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำเลยว่าจู่ๆแอนโทนีก็หายไปไหนแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่รู้อะไรเลยเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นในรถตู้แล้วมันเกิดอุบัติเหตุจากนั้นโซนี่ก็ให้แอนโทนีกินยาซึ่งมาเรียก็นั่งฟังอย่างตั้งใจตัดภาพมาในอดีตหลังจากแอนโทนีถูกพาขึ้นรถตู้เขาก็ดูจะสนุกสนานกับทุกคนมากจากนั้นโซนี่ก็พาเขาไปที่แห่งหนึ่งพวกเขาเข้าไปในฟาร์มซึ่งแอนโทนีเองก็เดินตามไปทั้งหมดก็บังคับให้แอนโทนีกินบางอย่างซึ่งมันก็ทำให้เขาเกิดคลั่งหลังจากนั้นพวกเขาก็แกล้งแอนโทนีหลายอย่างแถมยังล่ามเขาเอาไว้เหมือนสัตว์เลี้ยงจากนั้นทั้งหมดก็ดึงเขาไปตามทางพวกเขาหลอกแอนโทนีว่าปีศาจกำลังต้องการตัวเขาแม้แอนโทนีจะร้องขอความเมตตาก็ตามแต่พวกเขาก็ยังลากแอนโทนีเข้าไปในบ้านร้างซึ่งในตอนนั้นมาร์คแม้จะไม่ได้มีส่วนร่วมแต่เขาก็ทำได้แค่ยืนมองไม่ได้ช่วยอะไรในระหว่างที่แอนโทนีถูกกลั่นแกล้งพวกเขาก็สวมหมวกหนามให้กับแอนโทนีจากนั้นก็ผลักเขาเข้าไปด้านใน โซนี่ก็พูดว่าทุกครั้งที่แอนโทนีเรียกหาแม่ไม่แน่ริชาร์ดก็อาจจะโดนยิงในกองทัพก็ได้มาร์กก็ยืนมองเพื่อนๆแกล้งแอนโทนีนะครับแอนโทนีก็ร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวจากนั้นพวกเขาก็ยัดหน้าแอนโทนีเข้าไปในช่องเล็กๆพวกเขากลั่นแกล้งแอนโทนีอย่างทารุณจากนั้นก็ออกมาจากที่นั่นด้วยความร่าเริงแอนโทนีถูกทิ้งไว้เพียงลำพังซึ่งมาร์กเองก็เป็นคนสุดท้ายที่ออกจากที่นั่นมาร์กไม่อยากทิ้งแอนโทนีไว้เขาจึงกลับไปที่บ้านร้างอีกครั้งภาพก็ตัดกลับมาที่ปัจจุบันมาร์กเล่าให้มาเรียฟังด้วยน้ำเสียงเศร้าและเสียใจมาเรียที่ได้ฟังเรื่องราวก็ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ตัดภาพมาที่แอนโทนีหลังจากที่พวกนั้นออกไปเขาก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในบ้านแห่งนั้นซึ่งมาร์กเองก็เป็นคนพบศพของเขาภาพนั้นมาร์กยังคงจำได้ดีซึ่งมาเรียก็ไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้อีกต่อไปนะครับเธอร้องไห้อย่างเสียใจกับสิ่งที่สามีของเธอทำตัดภาพกลับมาในอดีตริชาร์ดในชุดทหารเขาก็ยืนร่วมพิธีศพของแอนโทนีด้วยความโศกเศร้าเพื่อนและญาติต่างก็ยืนไว้อาลัยที่หน้าหลุมศพหลังจากที่ทุกคนจากไปริชาร์ดก็ยังคงยืนอยู่ที่หน้าหลุมของน้องชายเขาสัญญากับตัวเองว่าจะต้องแก้แค้นให้แอนโทนีให้ได้ซึ่งแอนโทนีที่อยู่กับริชาร์ดมาตลอดมันเป็นแค่ภาพจินตนาการที่เขาสร้างขึ้นมาจากนั้นห้าวันต่อมาในขณะที่มาร์คกำลังนอนหลับอยู่บนโซฟาริชาร์ดก็เข้ามาในบ้านเขาบอกให้มาร์คอย่าส่งเสียงพร้อมกับจ่อมีดไว้ที่คอจากนั้นเขาก็สั่งให้มาร์คหยิบกุญแจและขับรถออกจากบ้านหลังจากที่มาร์คขับรถออกไปริชาร์ดก็บังคับให้เขาขับมาที่ฟาร์มแห่งหนึ่งซึ่งมันก็เป็นที่ที่เขาเคยพาแอนโทนีมาเมื่อหลายปีก่อนริชาร์ดก็บังคับให้มาร์คลงจากรถนะครับจากนั้นเขาก็เดินตรงเข้าไปในบ้านที่แอนโทนีปลิดชีวิตตัวเองริชาร์ดถามมาร์คว่าจำเขาได้ไหมจากนั้นก็ถามต่อว่ารู้ไหมว่าทำไมถึงพามาที่นี่ซึ่งมาร์คก็มองด้วยสีตาหวาดกลัวเขาบอกว่าเพราะที่นี่คือที่ตายของแอนโทนีริชาร์ดถามว่าแล้วยังไงมาร์คก็พูดว่าตอนนั้นเรายังเด็กพอได้ยินแบบนั้นริชาร์ดก็โกรธขึ้นมาทันทีเลยนะครับจากนั้นเขาก็ถามว่าทำไมมาร์คและเพื่อนๆต้องทำร้ายแอนโทนีด้วยมาร์คก็บอกว่าแอนโทนีเป็นตัวประหลาดแต่ริชาร์ดก็บอกว่าเขาไม่ใช่และเขาก็เลียนแบบวิธีการพูดของแอนโทนีริชาร์ดพูดว่ามาร์คเป็นแบบอย่างแต่พวกเขากลับทำให้แอนโทนีต้องอับอายมาร์คก็ถามริชาร์ดนะครับว่าเขาจะทำอะไรริชาร์ดก็ตอบกลับว่าอยากให้เขาทำอะไรล่ะและริชาร์ดก็พูดออกมาว่ามาร์คไม่ได้เป็นคนทำพวกโซนี่ต่างหากที่ทำมาร์คไม่ได้ผิดอะไรเลยซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้ริชาร์ดอาจจะมีสองบุคลิกนะครับบุคลิกหนึ่งก็เป็นริชาร์ดส่วนอีกบุคลิกหนึ่งก็น่าจะเป็นแอนโทนีเพราะดูจากบทสนทนาแล้วเหมือนพวกเขากำลังคุยกันอยู่สามคนเลยนะมาร์คเองก็บอกว่าเขาก็รู้สึกผิดตอนนั้นเขาน่าจะหยุดมันซะมาร์คก็พูดคำนี้ซ้ำหนึ่งสองรอบนะครับริชาร์ดก็บอกว่าใช่เขาหวังว่ามาร์คจะหยุดมันมาร์คจึงถามหาเพื่อนคนอื่นๆริชาร์ดก็ถามว่าหมายถึงอะไร แล้วเขาก็บอกว่าถ้าคนอื่นเขาฆ่าทิ้งไปหมดแล้วมาร์คคือคนสุดท้ายที่เหลืออยู่พอได้ยินแบบนั้นมาร์คก็รู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นริชาร์ดก็พูดต่อว่าเขาเรียกหาสัตว์ประหลาดตอนที่มาร์คและเพื่อนๆทำร้ายแอนโทนีแอนโทนีได้เรียกหาริชาร์ดใช่ไหมมาร์คก็พยักหน้าริชาร์ดเองก็พยักหน้าซึ่งพอรู้ว่าน้องชายเรียกหาเขาในตอนที่ลำบากที่สุดริชาร์ดก็รู้สึกดีใจนะครับและเขาก็ถามต่อว่าแอนโทนีได้เรียกชื่อเขาใช่ไหม มาร์กก็พยักหน้าอีกริชาร์ดก็ถึงกับพูดไม่ออกและหลับตาลงเขาก็บอกรักน้องชายของตัวเองพร้อมกับพูดออกมาว่าเขาทำไม่ได้จากนั้นเขาก็ส่งมีดให้มาร์คมาร์คก็ส่ายหน้านะครับและไม่รับมันริชาร์ดบอกว่าให้รีบรับมีดไปจากมือเขาซะไม่งั้นเขาอาจจะทำสิ่งที่เลวร้ายอีกมาร์คก็ตัดสินใจรับมีดเอาไว้นะครับริชาร์ดก็จ้องหน้ามาร์คก่อนที่เขาจะชี้และบอกว่าเขาควรจะเป็นสัตว์ประหลาดซึ่งตัดภาพมาในตอนที่แอนโทนีถูกกลั่นแกล้งมาร์คก็ยืนอยู่ข้างๆจากนั้นริชาร์ดก็บอกว่าตอนนี้เขานี่แหละคือสัตว์ประหลาดและเขาก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่เขาออกตามล่าพวกโซนี่จากนั้นเขาก็บอกกับมาร์คว่าทำสิ่งที่ควรทำซะแต่มาร์คก็ส่ายหน้าริชาร์ดก็บอกให้มาร์คเสียบมีดมาที่เขาแต่มาร์คก็ไม่ยอมทำซึ่งมาร์คบอกว่าเขามีลูกชายสองคนริชาร์ดก็บอกว่าเขาแค่อยากจะไปอยู่กับน้องชายของเขาเขานึกถึงแอนโทนีที่เรียกชื่อเขาอยู่ในหัวแล้วเขาก็พูดซ้ำๆว่าเขาอยากนอนข้างๆน้องชายของเขาริชาร์ดก็กางมือออกพร้อมกับพยักหน้าเขารอให้มาร์คเข้ามาหาเขาพยายามโน้มน้าวให้มาร์คลงมือริชาร์ดบอกว่าต้องเป็นมาร์คเท่านั้นไม่เป็นไรเข้ามาเลยตัวของริชาร์ดก็เป็นฝ่ายเดินเข้าไปหามาร์คมาร์คก็จ่อมีดไปด้านหน้าด้วยความกลัวเขาก็ส่ายหัวไม่อยากทำมันริชาร์ดก็ยังคงเกลี้ยกล่อมให้เขาทำเขาบอกว่าตัวเองกลายเป็นสัตว์ประหลาดและทำเรื่องแย่ๆเอาไว้ซึ่งในหัวของเขาตอนนี้มันก็เป็นภาพตอนที่เขาสวมหน้ากากไล่ฆ่าพวกโซนี่คราวนี้มาร์คก็เดินหน้าอย่างกล้ากลัวริชาร์ดบอกว่าเอาเลยลงมือซะจากนั้นเขาก็จับมือของมาร์คเอาไว้ มาร์คค่อยๆเดินเข้าหาและยื่นมีดออกมาตัดภาพไปที่แอนโทนีที่ถูกมาร์คและพรรคพวกทำร้ายริชาร์ดก็จับคอมาร์คเอาไว้และบอกว่าเขาต้องการเช่นกันมันไม่มีทางอื่นที่จะชนะได้ภาพของมาร์คและลูกชายก็ผุดขึ้นมาในหัวซึ่งมันเป็นภาพแห่งความสุขในช่วงเวลาที่อยู่กับลูกๆถ้าวันนี้เขาไม่ลงมือภาพนี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วริชาร์ดก็นึกถึงภาพของแอนโทนีเขาก็พูดว่าได้โปรดซึ่งมาร์คก็สับสนและไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจกระซวกไปที่ริชาร์ดริชาร์ดก็หลับตาลงด้วยความเจ็บปวดและล้มลงมือทั้งสองข้างของเขาเปื้อนเลือดมาร์คก็เสียใจและมองริชาร์ดที่ตายด้วยฝีมือของเขา จากนั้นมาร์คก็เดินออกจากตรงนั้นซึ่งริชาร์ดก็นอนจมกองเลือดอยู่ด้านในเขาได้ปลิดชีวิตตัวเองในที่แห่งเดียวกับน้องชายสุดที่รักของเขามันเป็นจุดจบที่เขาเลือกเองและตอนนี้เขาก็สมหวังที่จะได้อยู่กับน้องชายของเขาแล้วทางด้านของมาร์คเองเขาก็เดินออกมาอย่างไร้วิญญาณเขาไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้เขาต้องรับโทษอะไรอีกแต่อย่างน้อยเขาก็รักษาชีวิตครอบครัวเขาไว้ได้นั่นย่อมเป็นการดีสำหรับเขาแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นย่อมมีจุดจบของมันสุดท้ายแล้วการแก้แค้นก็ไม่ได้นำมาซึ่งจุดจบที่สวยงามแต่มันนำมาซึ่งการสูญเสียริชาร์ดได้เรียนรู้จุดนี้และเลือกจุดจบของตัวเองขอให้พระเจ้าจงอวยพรเขาจงอย่าร้องไห้ให้กับคนตายเมื่อสิ้นสุดชีวิตคนอยู่ย่อมต้องกล้าหาญเผชิญหน้ากับมันและใช้ชีวิตต่อไปเพราะความตายไม่ใช่จุดจบมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นอีกแบบก็เป็นได้และ Dead Man's Shoes ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Dead Man's Shoes ในบางจุดของหนังเรื่องนี้มันก็จะยังดูงงๆหน่อยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทพูดคุยของตัวละครนะในตอนท้ายผมก็ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่มันเป็นผีของแอนโทนีมาสิงร่างของริชาร์ดหรือมันเป็นจิตใต้สำนึกของเขายังไงก็ไม่รู้ซึ่งผมก็ได้ออกตัวไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าผมเองก็ไม่สามารถสรุปให้เพื่อนๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะได้อย่างมาก แปด สิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือถ้าเพื่อนๆคนไหนดูแล้วเข้าใจเต็มร้อยอย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่องก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับสวัสดีครับ